เนี่ยแฟนฉันมารับละเอาแล้ว จีนเธอกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวแฟนฉันก็มารับแล้ว
งั้นฉันกลับก่อนนะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
รอนานแย่เลย
ฉันบอกว่าฉันจะนั่งรถเมล์กลับไง คุณบอกว่าก็จะมารับอะแล้วดูดิ เนี่ย ฉันรอตั้งกี่ชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่บ่ายสองจนตอนเนี้ยจะเย็นแล้วเนี่ย
ก็รถมันติดอะคุณ ทำไงได้ล่ะ
รถติดหรือเต่ากัดยางแตกไม่ทราบคะ มาเอาป่านนี้เนี่ย แฟนคนอื่นเขารับไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย เหลือเขาคนเดียวเนี่ย
นี่คุณคงไม่รู้ใช่นะว่าสมุทรสงครามอะมันไกลแค่ไหน
ไปทำอะไรสมุทรสงคราม
ก็เมื่อวานอะมีคนบ่น ว่าอยากกินปลาทูแม่กลอง ผมเลยไปตามหาครึ่งค่อนวันเลยนะ ไปขึ้นรถกลับบ้านไปกินปลาทูกัน นั่งนี้ดีล่ะ
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย คบกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยังจะเล่นมุกเก่าๆอีกไอ้บ้า
ปล่อยมุกบ้าอะไรอ่ะ ทำไมคุณขึ้นรถผมน้ำมันหมดทุกทีเลยอ้วนขึ้นปะเนี่ย
ก็ไม่เติมน้ำมันเองอะยังมีหน้ามาโทษคนอื่นอีก
เออ อย่าขยับแล้วกัน ยังพอใช้เท้าถ่ายได้อยู่ เออมา ช่วยๆกัน
นี่คุณเอาจริงดิล้อฉันเล่นปะเนี่ย โอ๊ยแทนที่จะได้กลับไปกินปลาทูที่บ้านดีๆเนี่ย